มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเรื้อรัง แล้วก็แก้ได้ค่อนข้างยากนะครับสำหรับปัญหาของผู้สูงอายุหรือว่าเรานี่แหละก็ตามนะก็คือปัญหาการปวดข้อเข่าเว้ยทุกคนเนี่ยใครมีปัญหาเหมือนผมบ้างคลิปนี้ผมก็เลยมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ช่วยบรรเทาอาการปวดเข่ามารีวิวนะครับย้ำว่ามันไม่ใช่เครื่องมือในการรักษานะเพราะว่ามันคือเครื่องมือในการบรรเทาอาการปวดนะครับก็คือนี่ครับเครื่องนวดหัวเข่า FULI ครับเดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนได้ดูเลยว่าข้างในแล้วก็การใช้งานของเครื่องนวดหัวเข่าตัวนี้มันใช้งานยังไงแล้วก็มันได้ผลแค่ไหนนะและนี่ก็คือเครื่องนวดหัวเข่าของ FULI นะครับแบรนด์นี้นี่ผมใช้มาก็หลายชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องนวดประคบตาเครื่องนวดคอบ่าไหล่จนกระทั่งถึงนี่ครับเครื่องนวดหัวเข่าของ FULI นะครับข้างในสินค้าเนี่ยเขาก็มีมาให้เนี่ยครับมีแค่นี้เลยก็คือมีเครื่องนวดเข่าอันนี้มีถุงผ้าสำหรับใส่แล้วก็มีสายรัดมาให้นะครับแล้วก็มีหัวชาร์จแบบ USB Type C นะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีเป็นคู่มืออย่างนี้นะครับสินค้ามีแค่นี้เลยนะครับใช้งานได้ไม่ยากนะครับอันนี้นวดได้ทั้งหัวเข่านะครับหัวไหล่หรือว่าตามข้อต่างๆสามารถใช้ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับว่า ตัวสินค้าเนี่ยตัวเครื่องนี่จะเป็นยังไงนะลักษณะของ เครื่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนนี่อย่างนี้เลยนะครับเป็นผ้าเขาดีนะ เนี่ยตัววัสดุเขาค่อนข้างดีอันนี้คือด้านในนะครับเราสามารถนี่มีถุงอย่างนี้ด้วยใครที่มีเขาเรียกว่าอะไร ถุงสมุนไพรนะครับถุงสมุนไพรก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับตัวด้านหน้าก็จะเป็นผ้าออกแนวเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆกำมะหยี่อะนะนี่อันนี้ก็คือสามารถใส่ตรงที่เป็นหัวเข่าได้เลยนะครับและสายรัดตรงนี้นะครับสายรัดตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนไหนก็คือเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราจะนวดหัวไหล่นะนวดใช่นวดหัวไหล่นะครับเพราะว่ามันมีสายเขาเรียกอะไรตีนตุ๊กแกมาให้ จับอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้แล้วก็พาด หัวไหล่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยก็ได้นะครับจับอย่างนี้ มันจะอยู่ตรงหัวไหล่ อย่างนี้ไว้ทุกคนนี่ แล้วก็ตรงนี้ นี่แล้วก็รัดลงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวการใช้งานเดี๋ยวทำให้ดูขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะครับเรามาดูคร่าวๆของตัวเครื่องนวดตรงนี้ใช้งานยังไงนะครับอันนี้ก็คือตัวเครื่องนวดของเขานะ ชาร์จ1ครั้งเนี่ยประมาณสัก3ชั่วโมงครึ่งใช้ได้ประมาณ 3-4 รอบนะครับ สามารถถอดออกมาเอาไปชาร์จได้เฉพาะตัวเครื่องตัวนี้นะครับไม่เกะกะอันนี้ถือว่าโอเคนะอันนี้ถือว่าใช้ได้ถือว่าตอบสนองการใช้งานตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันไม่เกะกะเพราะว่ามันเป็นแบบแม่เหล็กไงอย่างนี้ทุกคนนี่อย่างนี้ พอจะใช้นะฮะพอชาร์จเสร็จก็เอามาติดนะครับมันเป็นแบบแม่เหล็กอะนะ ไหนวะ ก็กดเข้าล็อกอย่างนี้นะครับก็ใช้งานได้เลยอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกเลยนะครับ ปึ๊บนี่ลอกออกการใช้งานหน้าจอของเขาจะเป็นแบบ multifunction เลยนะทุกคนเป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัสนะครับการใช้งานง่ายนิดเดียวนะเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนได้ดูการใช้งานเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับแค่กดตรงนี้ค้างนะครับ ก็เป็นการเปิดการใช้งานเลยทุกคนนี่ ทุกคนได้ยินเสียงสั่นไหมฮะผมเอาไมค์ใส่ใกล้ๆนะฮะเนี่ยมันจะมีการสั่นนะครับเครื่องตัวนี้จะมีการสั่นนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะนี่มีสัญลักษณ์ให้ดูอันนี้ก็คือปล่อยความร้อนคือเราสามารถนวดประคบร้อนได้แล้วก็ระดับการสั่นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับอันนี้ตัวเลขที่โชว์อยู่ตอนนี้ก็คือจำนวนนาทีนะครับว่าเราต้องการให้มันนวด กี่นาทีหรือว่าประคบกี่นาทีนะครับถ้าเราต้องการประคบอุ่นนะครับประคบอุ่นอย่างเดียว นี่ครับ นี่มันจะขึ้นองศา H ขึ้นสัญลักษณ์ตัว HO อย่างนี้เลยนะครับนี่ อย่างนี้เลยแล้วก็มันก็จะปล่อยความร้อนออกมาทุกคนส่วนการสั่นนะครับระดับการสั่นแล้วก็แค่กดตรงนี้ นะฮะกดตรงนี้ ถ้าปิดการสั่นมันก็จะปล่อยการประคบร้อนอย่างเดียวเลยทุกคน นี่ประมาณนี้นะคร่าวๆเบื้องต้นการใช้งานเบื้องต้นประมาณนี้นะครับโอเคอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ทุกคนดูแล้วกันเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบการใช้งานให้ทุกคนได้ดูนะครับวิธีการใส่นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือมาเอาอย่างนี้นะครับมาทาบลงแล้วก็ รัดนะครับตามข้อเข่าของเราได้เลยนะครับก็คือมีเหนือหัวเข่ากับตรงใต้หัวเข่าอย่างนี้เลยนะครับโดยที่ให้สัญลักษณ์ของ สัญลักษณ์FULI มันลงอย่างนี้นะมันได้อ่านได้นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ติดตีนตุ๊กแกให้มันแน่นๆอย่างนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ทุกคนอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับการใช้งานนะฮะการใช้งานก็กดค้างนะครับกดค้างที่ปุ่มสั่งการตรงนี้นะครับมันจะอยู่ด้านข้างนะฮะกดค้าง รอให้เครื่องเขาเปิดการทำงานนี่อย่างนี้เลยทุกคน มันก็จะเริ่มสั่นนะครับ สั่นแล้วก็ผมจะเอาเป็นนวดประคบอุ่นด้วยเลยดีกว่า เพิ่มระดับการสั่นสิเนี่ยมันจะมีระดับการสั่นอยู่1 2 3ระดับไว้ทุกคน มันจะมีการสั่นอยู่3ผมเอาระดับ สูงสุดเลย นี่นะฮะ ส่วนการประคบอุ่นมี3ระดับเหมือนกันครับทุกคนผมเอาระดับสูงสุดเหมือนกันประมาณนี้นะครับ รู้สึกได้เลยว่ามันเริ่มปล่อยความร้อนออกมาไว้ทุกคนแล้วมันก็นวดด้วยนะครับนวดด้วย ให้มันสั่นทั้งตรงนี้ นะครับตรงนี้บริเวณนี้ก็สั่น ตัวนี้ก็สั่นตัวอุณหภูมิความร้อนที่มันปล่อยออกมามันที่ผมรู้สึกได้นะฮะ มันบริเวณตรงนี้ไว้ทุกคน นี่บริเวณตรงนี้ตัวความร้อนที่มันปล่อยออกมานะครับ น่าจะตรงกับบริเวณที่ถ้าใครมีถุงสมุนไพรนะใส่เข้าไปน่าจะเป็นตรงนั้นนะแล้วก็เวลาที่ใช้โดยประมาณนะประมาณ14นาทีนะครับ เราใส่ตัวนี้แล้วเนี่ยเราสามารถ ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เลยนะครับสามารถใส่ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เลยหรือว่านั่งพักผ่อนก็ได้นะ ใส่อย่างนี้ได้นะครับเนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะมานวดประคบหัวไหล่ตรงนี้นะครับการใช้งานก็คือตรงนี้เลย ใช้สายรัดที่เขามีมาให้นะครับติดตรง มันมีตีนตุ๊กแกมาให้นะทุกคน แปะทาบตรงนี้เลยนะครับนี่อย่างนี้ ชึบนะครับแล้วก็โยงนะครับโยงไปหา เดี๋ยวผมแปะจากฝั่งนี้มาดีกว่าแล้วก็โยง ลอดใต้รักแร้เราเนี่ยครับลอดใต้รักแร้เรา นะครับ นี่ แล้วก็อย่างนี้เลยนะครับให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่นะฮะ ให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อแนะนำให้ติดตรง แขนเล็กก่อนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน เฮ้ยโอเคนะ โอ้โหเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับให้มัน ตรงกับตำแหน่งที่เราจะนวดนะครับการใช้งานก็กด โอเค โอ้โหอันนี้รู้สึกได้ชัดเจนนะทุกคน โอ้โห โอ้โหอันนี้รู้สึกดีกว่าหัวเข่าเว้ย <laughs> เฮ้ยมันมีนวดแบบ โอ้มันสั่น ผมเลือกตรง น่าจะเป็นระดับแรงสุดนะแล้วก็การปล่อยประคบอุ่นนี่ผมชอบมากเลยมันปล่อยความร้อนออกมาได้แบบ เฮ้ยมันไม่รู้เสียอธิบายไม่ถูกมันรู้สึกดีเว้ย โอ้ยมันเวลามันนวดทุกคนมันจะเหมือนกับ มันค่อยๆสั่นทีละฝั่งเว้ยมันไม่ได้สั่นพร้อมกันหรือว่ามันเป็นโหมดที่ค่อยๆสลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันจะสั่นข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังสลับกันไปอยู่อย่างนี้เว้ยสั่นไปพร้อมๆกับการปล่อยความร้อนออกมานะทุกคนนะ โอ้เฮ้ยอันนี้ใช้ได้อ่ะนวดหัวไหล่นี่ผมว่า เฮ้ยผมรู้สึกได้ชัดเจนเลยแต่ตอนหัวเข่ามันก็รู้สึกนะแต่ด้วยความที่ผมไม่ได้ปวดเข่าไง อันนี้น่าจะเหมาะกับผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่นะที่มีอาการปวดเข่าอันนี้น่าจะช่วยได้นะครับอันนี้น่าจะช่วยบรรเทาได้นะเดี๋ยวผมจะส่งไปให้คุณแม่ลองใช้ดูนะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้น่าจะช่วยได้เยอะนะครับแต่หัวไหล่นี่ผมรู้สึกได้ชัดเจนเลยและนอกจากนั้นนะเราสามารถเอาไปนวดตามข้อต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อแขนนะครับข้อแขนข้อเข่าได้หมดเลยทุกคนอะไรที่เป็นตามข้อนะแล้วก็รัดให้มันเข้าตามล็อกที่เขามีมาให้สำหรับใครที่แขนเล็กก็จะ รัดได้ ต้องรัดให้มันแน่นหน่อยแล้วกันนะอันนี้สำหรับใครแขนใหญ่ก็รัดได้ปกติก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยทุกคนอันนี้ผมจะนวดตรงบริเวณข้อศอกนะครับข้อศอกตรงนี้นะเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถนวดตามข้อได้เกือบทุกข้อเลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่นะครับข้อศอกนะครับหัวเข่านี่หัวหลัก เป็นนวดหลักของเขาเลยหัวเข่านะครับสำหรับหัวไหล่ข้อศอกตัวนี้ผมก็ใส่อย่างนี้เลยเนี่ยลักษณะการใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะฮะให้มันอยู่ตามตำแหน่งประมาณนี้นะครับก็กดใช้งาน โอ้โห เดี๋ยวผมวางอย่างนี้ เดี๋ยวยืนให้ทุกคนใช้ได้ใช้ได้รู้สึกดีรู้สึกดีโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องนวด หัวเข่าของ FULI นะครับเครื่องนวดเข่านะอันนี้เป็นตัวช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดรู้สึกเมื่อยล้าหรือว่าเมื่อยล้าจากการออกกำลังกายมาตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับมีทั้งระบบการสั่นแล้วก็การปล่อยประคบอุ่นออกมานะครับก็ใช้ได้ทั้งหัวเข่าหัวไหล่ข้อศอกนะครับใช้ได้ค่อนข้างสะดวกนะแล้วก็ตัวชาร์จสามารถถอดออกไป อย่างนี้เอาไปชาร์จได้นะครับไม่เกะกะนะชาร์จเสร็จก็เอามาประกอบเข้าที่เดิมเป็นแบบระบบแม่เหล็กอย่างนี้นะครับชาร์จประมาณสัก3ชั่วโมงครึ่งใช้ได้ประมาณ5อุ้ยดีไม่ดี 4-5 รอบด้วยซ้ำนะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องนวดหัวเข่าของ FULI สำหรับใครที่อยากได้ก็พิกัดใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้นะครับสำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุหรือว่ามีคนที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อเข่าตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ